มาดีครับ มาดี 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 หมีโดนโซโล่นะครับ ม่วงดง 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 ม่วงดงก็โดนตีธรรมดาโอ้โห ม่วงดงยัง หลับ โอ้โห หลับสอง หลับสอง หลับสองน้อง หลับสอง ดูดิ ผมมาแล้ว นัวเนียเลย นัวเนียกันเลยนะ เอ้า แล้วทั้งทีมมีกูตายคนเดียว ไม่เอาสิเพื่อน ไปกันบ้างสิ ยิง โอ้โห ช่างเชื่องช้าซะเหลือเกิน ปล่อยไร ทุย พอปล่อยไว้ก็ไม่มี damage ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ sub ทั้งหมด 37 sub คือว่าพี่ก็ อุตส่าห์ ตั้งใจทำ YouTube อุตส่าห์ตัดคลิปมา เป็น วันๆเดือนๆน้องๆให้ดูพี่ก็ ไม่เคยสนใจพี่บ้างเลย คือ 500 วิวครับ น้องกด sub คนละหนึ่งทีครับ พี่ก็จะได้500 sub แล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้พี่ขอแค่2ไลค์1ไลค์ให้กับพี่ แล้วก็ อีก1ไลค์ให้กับ ตัวละครที่พี่จะเล่นแล้วกันครับ Preyta Dark Tale Dark Tale Dark Star แล้วกัน Dark Tale ดูดิครับ มันเป็น skin ที่ไม่มี effect skill แต่ว่าโมเดล โคตรเฟี้ยว เอาไปเล่นดีกว่า คือตัวนี้ไม่ได้เล่นเป็นชาติแล้วครับ แต่ว่าก็ชิลอ่ะนะ ขอไม่ได้ไหมเพื่อน ขอละ ไม่เป็นไร แสดงว่าพวกคุณกำลังจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือ Playstars Off ในเมื่อพวกน้องเลือกอย่างนี้ พี่ก็ต้องทำให้น้องได้รู้สึกว่า Preyta Off นั้นมันโหดแค่ไหน บอกเลยว่า Preyta นี่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ แบบ โอ้นานมากแบบโคตรนานแล้วดู skin มันสิครับ โอ้โห นึกว่าตุ๊กตาครับ ตุ๊กตาดูดิ มีมือแล้วก็มีปีกออกมา โคตรเฟี้ยว ดูตาซิเล่ไหมโอ้โห ปิดหน้าทั้งคู่เลย ตัวหนึ่งก็ปิดตา ตัวหนึ่งก็ปิดหน้า บอกแล้วว่าเกมที่เราจะดูกันก็อาจจะไม่ตึงมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่ก็อยู่แค่ rank Diamond เหม็นชึมครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ แต่ถ้าแบบ sub พี่ถึงสัก1,000ครับ พี่ก็อาจจะไปขึ้นคอนแล้วก็ไม่ได้ให้น้องๆดูกันนะครับ ดังนั้นกด sub ด้วย
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เจอกับแพนด้าครับมาเลยแพนด้า ลินปิง เอามังกรไปกิน ลินปิง โอ้โหโอ้โหทำไมตัวเราดูง่อยจังเลย ไม่เป็นไรสู้ตายสู้ตาย ผมสู้ตายครับ ถึงผมจะไม่แรงแต่ผมก็สู้ตาย ผมมันได้แค่ skin ตาเหล่นี่ไง
เรายังไม่เกิด
มาสิ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
มาสิ มีแพนด้ามีแพนด้า มีแพนด้า
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
ยังไง เกือบตายนะครับตะกี้นี้
ถอยก่อน
ถอยก่อน มาผมมาแล้วเพื่อน จวนนี้ยังไงครับโอ้โหเพนวิ่งหนีมาแล้วผมก็มานาก็จะหมดครับ skill รอ ยิงโอ้โหช่างเชื่องช้าซะเหลือเกินปล่อยไร ทุย พอปล่อยไว้ก็ไม่มี damage มาสี่แล้ว ต้องบู๊แบบเต็มตัวเน้นตีธรรมดาดีไหม ป๊อแปะป๊อแปะ ป๊อแปะใช่ไหม นี่ไงเต็มหน้าคลิปไปก่อน เต็มหน้าคลิปไปก่อน
ถอย
ยิงโอ้โห
ถูกโจมตี
มานาหมดก่อนมั้งดูทรง มาสิมาสิ
สุดยอด
มาเพื่อนผมมาแล้ว ฉันจะลุยป้อมไปช่วยพวกคุณเอง โอ้โหอีกนิดเดียวก็โดนแล้วตีธรรมดาไปตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไปยิงมังกรไป
ของเราถูกโจมตี
ยิงมังกรไป ตี skill 2ไป ตีธรรมดายังเบาอะครับแล้วจะเอาอะไรมาแรง ไปครับกลับเลนกลับเลน ลินปิง ลินปิง มาเลยลินปิง กระแทกไปหนึ่งทีลินปิง ลมหายใจมังเก พลังแห่งมังกรตาเล ตึง ม่วงดง ม่วงดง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 ก็โดนตีธรรมดาโอ้โหม่วงดงยัง หลับโอ้โหหลับสองหลับสองหลับสองน้องหลับสองดูดิ หลับสองครับผม พลังแห่งการตีธรรมดาแล้วก็ลมหายใจมังเก ลินปิง มาดิครับ มาดิ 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 หมีโดนโซโล่นะครับ หมีโดนโซโล่นะครับขาป้อม ขาป้อม ตีไป ตีไปโอ้โห ตีไวอยู่เนี่ย ขอบคุณมากครับ มา เอาต่อไหม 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 เอาต่อไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยผมโดน <laughs> โห ลนไปหน่อยตะกี้นี้ ถ้าไม่ลนนะ น่าจะกดเล็ง skill หนึ่งให้มันดีๆหน่อยครับ นัวเนีย นัวเนีย สวยครับได้ล่าง ยังไง โอ้โห โดนดึง ยังไงต่อ พลิกมาได้ มาแล้ว ผมมาช่วยแล้วเพื่อน ผมมาแล้ว นัวเนียเลย นัวเนียกันเลยนะ เอ้า แล้วทั้งทีมมีกูตายคนเดียว ไม่เอาสิเพื่อน เออ ไปกันบ้างสิ อย่าให้ผมต้องรับความอับอายที่ตายคนเดียวในทีมเซ ตาย ตาย เออ เออ เจอแบบนี้เข้าไป ผมก็ตีป้อม สวยครับเพื่อน ผมตีป้อมอยู่ สวยครับเพื่อน สวยครับเพื่อน ชิวไหม สรุปชิวไหม ชิวไม่ชิวไม่รู้แต่กูตายคนเดียวในทีม ว้า จบไปแล้ว จบไวไปหรือเปล่า อันดับที่หนึ่ง เป็นไงอะครับ พลังของพี่อะครับ ตายคนเดียวในทีม แต่อันดับที่หนึ่ง MVP น้องๆก็ดู เป็นไง เป็นไงครับ หลายคนงงเลยนะครับ โอ้โห อะไรอ่ะ เอา Preyta มา off ได้ไง มันจะเก่งไหม นี่ไงครับ ดูสิครับ Preyta off เป็นไงอะครับ เป็นไง มันดู damage ตรงไหน ข้อมูล นี่ไง damage เยอะสุดในทีม ต่อให้พี่จะตายหนึ่งแล้วก็เป็น Preyta off แต่ว่า พี่คือ Preyta off ที่ MVP ไง จังหวะนี้ไลน์มันต้องมาแล้วไหมครับ subscribe ต้องมาแล้วไหมครับน้อง อย่าต้องให้พี่แบบ ลำบากแล้วก็ ทนทำไปแบบ นี้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ว่า โมเดลมันสวยดีนะครับอยากให้มีเอฟเฟกต์ skin อยู่นะ ดูดิ เท่เท่เท่น่ารักน่ารักน่ารักเห็นไหม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่หน่อยนะครับผม แล้วก็ ถ้าสมมติว่าพี่มีเวลาเยอะๆแล้วก็คิดอะไรแบบดีๆออกเนี่ยพี่ก็จะมาทำคอนเทนต์แบบ เจ๋งๆดีๆให้น้องๆหรือว่า เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนดูนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ทุย